พาคุณผู้ชมไปติดตามทางมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์ก็ได้เชิญสิ่งของพระราชทาน มอบให้แก่ผู้ที่ประสบอัคคีภัยในพื้นที่ของอำเภอเมืองจังหวัดอำนาจเจริญค่ะ ที่บ้านเลขที่ 34 หมู่ที่ 6 บ้านหัวนา ตำบลห้วยไร่ อำเภอเมือง จังหวัดอำนาจเจริญ นายเทพรัตน์ ตันตยานนท์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดอำนาจเจริญ ในฐานะรองประธานมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์ประจำจังหวัดอำนาจเจริญ เป็นประธานในพิธีมอบสิ่งของพระราชทาน จากมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์ เบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว มอบให้แก่นางมี บุญเมือง อายุ 81 ปี และกะนายสุวรรณ สุภาวงศ์ อายุ 64 ปี ที่ประสบอัคคีภัย โดยเหตุเกิดเมื่อวันที่ 24 พฤศจิกายน 2568 เวลา 10 โมงเช้าก็ได้เกิดเหตุเพลิงไหม้บ้านเลขที่ 34 หมู่ที่ 6 บ้านหัวนา ตำบลห้วยไร่ ซึ่งก็เป็นบ้านที่อยู่อาศัยของครอบครัวของนางมี บุญเมือง ได้รับความเสียหายทั้งหลัง เนื่องจากเพลิงได้ลุกลามไปไหม้บ้านเลขที่ 90 หมู่ที่ 6 ซึ่งก็เป็นบ้านของนายสุวรรณ สุภาวงศ์ อายุ 64 ปี เสียหายทั้งหลังคือกันค่ะ แต่กะบ่ได้มีผู้ใดได้รับบาดเจ็บหรือว่าเสียชีวิต สันนิษฐานว่าสาเหตุอาจเกิดจากไฟฟ้าลัดวงจร โดยหน่วยงานต่างๆในพื้นที่จังหวัดอำนาจเจริญ ทั้งหน่วยงานสำนักงานเหล่ากาชาดจังหวัดอำนาจเจริญ สำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดอำนาจเจริญ สำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดอำนาจเจริญ ที่ทำการปกครองอำเภอเมือง และก็องค์การบริหารส่วนตำบลห้วยไร่ ได้ร่วมมอบเงินและก็สิ่งของที่จำเป็น เพื่อซ่อยเหลือบรรเทาความเดือดร้อน สำหรับมอบสิ่งของในเทื่อนี้ ก็ได้สร้างความปลาบปลื้มและก็สำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้ ที่ทรงห่วงใย และก็พระราชทานความช่วยเหลือแก่พสกนิกร ผู้ประสบอัคคีภัยในเทื่อนี้อย่างต่อเนื่องค่ะ